ไม่เจอหน้าเลยนะ
โอ้โหออกงานบ้างเถอะ
ไปเหยียบด้านนี้นิดเดียวโอเคแล้วก็เดินด้านนี้โอเคครับ โอเคหนึ่งสองสาม
ลงไหมเออลง
เออดูดู
ดีครับ
เห็นไหมเออสวย
เอ้ยดูดู ในลมในลม
ยังไงดีปุ๊บปั๊บยังไงดีลูกให้ผมไปทางไหนลูก
เขาไม่ถ่ายแล้ว
เอามามา
เออโอเค
ขอแต่งหน้าใหม่นิด ไม่สวยก็เลยนะ
อ๋อ
ไม่สวยจะบ้า
จะบ้าจะบ้าแล้ว อุ้ย
ไม่ใช่ใบเฟิร์นใบเฟิร์นอยู่นู่น
อ๋อ ตกใจนึกว่าใบเฟิร์นโอ้ตาย
เป็นใบอะไรคะ
อ่ะไปอันนักข่าวถามเลยค่ะ ยัง
งานอะไรนะ
โซล่า
เอาไปดิ
โซล่าทาวน์โฮม5 4 3 2
ไปงาน LIB Solar Townhome
โซล่า ทาวน์โฮม
โซล่าทาวน์โฮมพี่เฟิร์นเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เฟิร์นก็มางานเปิดตัว
กับพรีเซนเตอร์
LIB Solar Townhome นะคะก็สำหรับบ้านทาวน์โฮมที่หลาย
เกี่ยวทำไมเดี่ยว
ๆ บ้านมีปัญหาว่าทำไมเราถึงติดโซลาร์เซลล์ไม่ได้ เรื่องพื้นที่เรื่องอะไรวันนี้ก็
เออ
EnergyLIB ของเราก็ออกมาจัดการปัญหานี้ให้แล้วค่ะ สามารถติดต่อได้แม้พื้นที่จะแบบแคบหรือมีปัญหาก็ตอนนี้หาซื้อได้แล้วค่ะ
เรียกว่าเปิดแอร์แบบได้แบบ
ฉ่
ยาวนานฉ่ำกว่าเดิม
ใช่ค่ะสามารถใช้แอร์ได้ 8 ชั่วโมงทั้งวันชิลๆเลยค่ะ ก็จริงๆ แล้วอากาศร้อนแบบนี้ก็อยากให้ทุกบ้านได้มีนะคะ มันดีต่อคุณภาพชีวิตเราครอบครัวแล้วก็น้องหมาด้วยค่ะ
อืม เออ
ใช้แล้วไม่มีปัญหาค่าไฟใช่ค่ะดีขึ้นเยอะค่ะ
เออเหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคนี้ยังไงครับใบเฟิร์น
เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการที่เราออกมาทำงานเหนื่อยๆแล้วกลับบ้านเราอยากจะเปิดแอร์ฉ่ำเนาะ 8 ชั่วโมงก็อากาศบ้านเราก็ร้อนค่ะอย่างตัวใบเองใบเป็นคนอยู่ติดบ้านเนาะก็อยากให้แบบเราไม่ต้องกังวลใจเรื่องค่า
อ่า
ำจริงเหรอ
ไฟพุ่งเรื่องค่าแอร์เรื่องอะไรที่เรากังวลใจแล้วก็อยากให้น้องหมาเราแบบนอนเย็นฉ่ำที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
เออ
เออ
เอาฝากฝาก
เออนี่ฝันหนึ่ง
ค่ะก็
โซล่าครับ
หาซื้อได้นะคะ ตอนนี้ติดต่อพูดคุยได้ที่ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ วันนี้ก็เปิดตัวราคาอย่างน่ารัก รายละเอียดยังไงก็ติดตามกันได้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
แน
เออ
่
ล่า
เออ
ล่าสุดเพื่อนเราอยากให้ยกให้เราเป็นเพื่อนเจ้าสาวอันดับหนึ่ง
เจ้าสาวไมา
น้องใหม่
เอ
เป็นอยู่แล้ว
อ
ค่ะ
เลยเหรอยังไงก็ต้องเป็นให้ได้
ต้องเป็นค่ะ ต้องเป็นต้องจองไว้ แล้วก็จองเลี้ยงลูกจองทำทุกอย่างกับน้องไว้เลย
อันนี้เราเคลียร์คิวงานของเราเลยไหมครับเพื่องานของเพื่อนโดยเฉพาะ
เออ
ล็อกไว้เป็นปีแล้ว
โอ้โห
ตั้งแต่เขาไปดูหมอว่าวันไหนดีแล้วหนูก็เอาเลยล็อกวันนั้น
แสดงว่าเราคิวเราเป็นผลส่งผลกระทบถึงวันแต่งงานเขา
อ๋อ
คิวเขาค่ะ
เอาเหรอเหรอ
เขาก็เราใช่
พอเพื่อนเขารู้คิวเขาบอกเราคนแรกเลยปะ
บอกค่ะนินทาตลอดนินทากันตลอดเวลาว่าอ๋อได้หรือยังได้ยังอะไรอย่างเงี้ย
เออ เพราะเขากลัวเราไม่ไปไม่ได้อย่างนี้หรอ
เหมือนคือเฟิร์นเฝ้าน้องตั้งแต่แบบ ขอหรือยัง
โอ้
จะหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาพอวันนี้มันถึงวันที่เขาขอกันหรือจะมีงานจริง ๆ มันแบบมันลุ้นมันดีใจไปด้วยค่ะ
เออเนี่ย
แต่ว่าเราตามทุก moment เขาเลย
ใช่
เรียกว่าใส่ใจชีวิตเขา
เสียใจสุดๆเพราะว่าเพื่อนรอบตัวมันไม่มีใครดูมีวี่แววว่าจะได้แต่ง
หายใจ
อ่าใช่
เลย
รวมถึงเราด้วย
ใช่
อืม
อุ้ย แรงมาก
แรงมาก
อ้าว
เป็นยังไงบ้างคะหัวใจพี่เฟิร์นตอนนี้
เอา
โอ้
ไปเลยเหรอ
ยแรงมาก
มีให้ถามยังไงมีให้ถามโยงมา
ขนาด
ไหนวะ
เป็นยังไงบ้างครับ
หัวใจโอเคค่ะ หัวใจทำงานแล้วก็ ช่วงนี้ก็ลุยกับโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วก็มีหัวใจรักเพื่อนๆที่ได้แต่งงานทุกคนอย่างนี้แหละ
เออ
ใช่เลยอ่ะ
หลายคนบอกว่า โสดแล้วสวยแซ่บขึ้นจริงไหมคะ
ใครบ้าง
ไม่มีนะหลายคน
เออ
แรงอ่ะ
เออยังไง
ก็ใช้ชีวิตไปตามเรื่องนะคะทำงานโดยปกติค่ะ
เออแบบมีแก่นสารของเรา
ก็บ้างไม่มีบ้างแล้วแต่ช่วงเลยค่ะ
เออ
ไม่เหงาเลยเขาบ้างหรอมันหลายปีเด้อ
ไม่เหงาเลยค่ะอาจจะเป็นช่วงนี้มันมีหมาด้วย แล้วก็แบบเตรียมคนมีงานอีกที่มันต้องรอต่อเนื่องอีก4โปรเจกต์ค่ะ มันก็เลยค่อนข้างแบบโอเคเดี๋ยวลุยทำล็อตนี้ให้เสร็จ
ทุกวันนี้บอกว่าคุยกับหมารู้เรื่องแล้วยังไงบ้าง
ก็เขาในวันที่เราเครียดเขาก็เป็นความสุขค่ะ ส่วนวันไหนที่เรามีความสุขเขาเป็นความเครียดให้เราอยู่แล้ว
เวลาเราแบบ
เขาทำได้ทุกอย่าง
อ๋อเหรอ
เวลาเราคุยอะไรอย่างเงี้ยเราคุยกับเขายังไงอะภาษาที่เราคุยกับน้องหมา
ไม่
เออ
ฉี่ลงแพดได้ไหมลูกแม่ขอร้องอะไรเงี้ยเพราะว่าจะมีแบบฉี่อยู่ทั่วบ้านอะไรอย่างเงี้ยพยายามฝึกอยู่
ก็คือ มีไหว้หมาไหว้น้องแล้ว
ไหว้หมาขอร้องทุกอย่าง
เออ
เลย
ได้ผลไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคย
วันที่มีความสุขเป็นความเครียด
อ๋อ
มีความสุขกับการอยู่กับหมา
มีบ้างเครียดบ้างปนๆกันไป
แล้วหนุ่มๆมีเข้ามาบ้างไหมคะ
หนุ่มๆไม่มีเลยค่ะ 0%
โอ้
ว้าย
10 เดือน
สวยขนาดนี้นะสวยสวย
อยู่มา10 เดือน
สวยขนาดนี้
สวยระดับเบอร์นี้เบอร์ต้นนะไม่มีได้ไง
เออ มันปล่อยมันร้างได้ยังไง
ไม่มีจริงๆ
เออ
หนุ่มไม่มีเอาหมามาล่อเพื่อแบบว่าจะได้ทำความรู้จักหมายถึงว่า
เอาหมามาแล้ว
มาดูหมามา
ไม่ใช่มาล่อ
เอาหมามาแล้ว
ดูหมาบ้านเราไหม มาดูหมาบ้านเราไหม
เออไปดูหมา
เล่นหมา
หมา
บ้านเรา
บ้านเราเงี้ยเหรอ
บ้านเราก็มีแก
เออ
ไม่มีใคร
ทำความรู้จักเพื่อจะได้เป็น target
เอาอะไรมาล่อหล่อกเราทั้งนั้น
เออหรือว่าเราไปหลอกล่อใครมา
เออ
เราก็ไม่ได้เอาหมาไปล่อหลอกใครเลย
อ๋อ
เราไม่เปิดหรือเปล่าหรือแบบว่าเราปิดตัวเองหรือเปล่า
ปิดไหมไม่ปิดหรอกค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานจริงๆ แล้วก็อย่างที่บอกก็
เออ
happy ดีค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะอะไรวะ
ใช่ไหมล่ะไม่รู้
เสริมเสริมเสริม
เขาไม่ชอบเราใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพราะว่าเรามันดูแบบว่าสูงส่งเกินไปมันดีเกินไป
ไม่น่าใช่นะคะ
แต่สเปคเราไม่ได้ไกลตัวไปใช่ไหม
เราไม่มีสเปคเลยแต่ไหนแต่ไร
เออ
เพื่อนๆมีหาให้ไหมครับพกกให้หาให้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
กูยังหาไม่ได้เลย
ไม่มีใครหาให้เลย
แล้วคุยกับพกภาษาอะไรครับ คุยภาษา
เออ
อะไรนะ
คุยกับเราคุยกับกิกกี้ภาษาอะไรครับเวลา
อ้าวแล้วมันถามเรื่องฉันไม่เกี่ยวอะไร
เอางี้จริง
ชอบไว้เสียงแปลกๆมาฟังไม่ออก
อ๋อ
เออ
น้องพีทอายุ4 ขวบอะไรก็ไม่รู้เขา
เออ
จริงๆคนจริงๆหนุ่มที่จะต้องเข้ามาหาใบเฟิร์นจะต้องเป็นแบบ
แบบไหน
ไทป์ไหน
ไหน type ไหน
ที่ทำให้เราเปิดใจ
type หมาเด็ก type แบบ
เอ
เออหมาเด็ก
อ
หรือว่า
หมาแก่
หมาเด็กหมาแก่ daddy พี่หมีอะไรเงี้ยอ่านสไตล์ไหน
เพย์บอยฮอตเนิร์ด ชอบแบบไหนจ๊ะ
อุ้ย
เออ
ไม่มีสเปคจริงๆค่ะก็เลยไม่รู้อ่ะเธออย่ากดดันไม่รู้จริง
Sugar Daddy
ถ้าชอบก็คือชอบแค่นั้นเลย
ๆถ้าชอบก็คือชอบ
ไม่มันจะต้องมี
เออ
feel แบบแพ้อะไรแบบเนี้ยแบบมาแบบ feel นี้แล้วแพ้อะไรอย่างเงี้ย
คนรักสัตว์ไหมอะไรอย่างนี้
แพ้พระเอกไม่เคยไม่แพ้
โอ้โห
ไม่แพ้อะไรเลย
ไม่เคยแพ้พระเอก
ไม่เหมือนพอมันไม่ได้รู้ว่าเรามีสเปคอะไรมาเลยจับจุดไม่ได้เนาะว่าเราจะต้องแบบเดินมาแล้วเป็นแบบนี้ใช่เลย
เอาแบบรักสัตว์ไงช่วยเราเลี้ยงหมาได้แบบ
อืม อ่
เออ
สัตว์
อันนี้ต้องมาอันดับหนึ่งไหม
า
ใช่ไหมถ้ารักสัตว์
เออ
นิดนึง
ก็ดีค่ะ
เออ
เรารู้สึกไงเขาเชียร์อยากเห็นเรามีแฟนอยากเห็นเรามีความสุข
สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเชียร์งานไปก่อนได้ไหมแฟนมันยาก
โดน
แล้วเฟิร์นคิดว่าเฟิร์นจะถึงเวลาเมื่อไหร่
เกินไป
เออ
ในการ
กี่โมงเนาะ
เออ
ไม่น่าเลยไม่รู้เลย
บอกตัวเอง
เออ
ไม่มีวี่แววจริงๆค่ะ
มันยังไม่ต้องการเหรอ
ก็มัน
ใช่ไหม
ก็เรื่อยๆไปแบบนี้ค่ะไม่ซีเรียสเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ นาทีนี้คือใบเฟิร์นไม่ต้องการมีผู้ชายมาอยู่ข้างตัว
ถ้ามันเป็นพรหมลิขิตถ้ามันจะมีได้มันก็โอเคแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลิขิตเมื่อไหร่
แต่เพื่อนบอกให้มีได้แล้ว
เพื่อนยังหาไม่ได้เลยค่ะส่วนใหญ่มีแค่น้องไมค์คนเดียวเอง
เหนื่อยไหมกับการแบบว่าต้องออกมาแบบว่า ทุกคนถามเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย
ไม่เหนื่อยนะเข้าใจแต่ว่าหนูไม่มีอ่ะ
เออ สีสันเนาะ
สีสันค่ะ
เออเอาอีกเรื่องนึงไปแล้วนะ
ไปไหน
เรื่องงานอย่างว่า ทุกรายทุกละครที่เป็นรีเมค แซ่บๆอะไรเงี้ยชื่อใบเฟิร์นมันต้องโผล่มาคนแรกอะไรเงี้ย
เป็นอันดับแรก ไม่ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
โอเคค่ะ happy เพราะว่าของหนูชื่อของหนูไม่ใช่แค่รีเมคนะคะ
เออ
rerun ก็ชื่อหนูค่ะส่วนใหญ่
<laughs>
โอเคมากๆค่ะ ชิล
เออเพราะล่าสุดมันมีแบบเหมือนมีโปรเจกต์หนึ่ง ก็ชื่อหนูโผล่มาอีกแล้ว
ติดอันดับต้นๆที่ควรที่จะน่าจะถูกโจทย์
เออ
รู้สึกไงบ้างครับ
มี
อ๋อรู้สึกยังไง
เออ
อ๋อก็โอเคค่ะรู้สึกขอบคุณดีกว่าที่ทุกคนนึกถึงอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความที่พอมันเป็นโปรเจกต์ที่ ใช้คำว่าอะไรนะ
มันแซ่บมันถึงนะ
อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะนึกถึงชื่อเราอะไรเงี้ยก็ดีใจ
ใช่ เป็นจริงบ้างหรือยังที่ข่าวออกมาเล็ดลอดล่าสุด มีบ้างหรือยัง
อย่าให้หนูถูกฟ้องเลย
โอ้ย
เออ
อ๋อ
อ่า
เอาเป็นว่าก็มีติดต่อมาทั้งรีเมคและไม่รีเมคดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็มีล็อตที่หนูรับไปแล้วที่หนูบอกว่าสี่เรื่องนี้เลยตอนนี้
เออเออ เออเออเออ
ต้องทำอันนี้ก่อนค่ะอันอื่นก็ยัง
อันนั้นคือเคลียร์ก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องเคลียร์งานค้างก่อน
เออโปรเจกต์ใหม่ยังไม่ ติ๊กถูกใช่ไหม
โปรเจกต์ ไม่รู้ว่าใหม่ของพี่แต่หนูใหม่ไหมไงไม่แน่ใจ
อ๋อ
แสดงว่ามีผสมกันไปแค่สี่เดือน
มีผสมกันไปค่ะที่ยังพูดไม่ได้
แต่ว่าทุกอย่างก็อยู่ในขั้นพูดคุยกับ
อ่าที่ไม่พูดชื่อคือจำไม่ได้
ค่ะใช่แต่ว่ามีเรื่องโปรเจกต์แรกเนี่ยกำลังจะเปิดกล้องถ่าย
เรื่องอะไรนะ
เรื่องแรกค่ะเรื่องแรกแต่เขายังไม่ยอมให้หนูพูดอยู่ดี
อ๋อ พูดชื่อเออ รอก็คือ
อย่างก็
ละครแซ่บๆก็คือต้องชื่อใบเฟิร์นเท่านั้นป่ะ
จริงๆไม่แซ่บก็มีค่ะแต่ทั่วไปจริงก็ติดต่อปะปนกันมา
เออ
อืมอย่างโปรเจกต์แบบยิงปืนน่ะก็คือโปรเจกต์ใหม่เหมือนกันไหม
ล่าสุดเห็น บูบูบูนี่อะไร ใหม่ใช่ไหมลูก
หรือแบบ
อ๋อจริงๆนั้นอยากไปเรียนส่วนตัว
อ๋
อ่า
ค่ะไปเรียนเองเพราะว่าเป็นคนกลัวปืนกลัว
อ
อืม
อะไรอย่างนี้แต่ว่าคิดว่ามีแนวโน้มที่จะต้องได้ใช้ได้ทำก็เลยแบบไปบังคับผู้จัดการไปเรียนไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเรียนกับพี่นิว
กับพี่นิว
เป็นยังไงบ้างแบบสอนพี่นิว
สงสารพี่นิวมากค่ะคนอื่นเขามาเรียนยิงปืนเขาก็อาจจะไม่มีพื้นฐานเนาะ
เออ
เออ
อืม
นอกจากหนูไม่มีพื้นฐานแล้วหนูมีปัญหาไปด้วย
ยังไงคะ
เฟิร์นทำไมต้องยืนพอยเท้า
พอยเท้ายิงปืน
ซ้ายซ้าย
เออ
พี่นิวบอก มาก
เป็นสายลับสาวเหรอ
ใช่พี่นิวถามตลอดทำไมเดินต้องไขว้ขาเขายิงตายแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
เออเออ
ก็
เออ
เออ
แล้วมันเปลี่
มี
ยนได้ไหม
อืม
เปลี่ยนไม่ค่อยได้ก็ให้พี่เขาอดทนไปนิดนึง
เขาอดทนเราแทน
เออเขาเรียกว่าเป็นงานติดยิงปืนติดแกรมนะ
เขาอดทนเรา ติดสวยติดสาวผู้ชายก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าน้องติดสะโพกทำไมครับอะไรอย่างเงี้ย
เออจบคอร์สยังคะ
มัน
ลงเรียนไว้ครั้งเดียวค่ะเพราะว่า
อ่
อ๋อ
คุณครูน่าจะถอดใจแล้ว
า
มันเป็นอย่างที่คิดไหมพอเวลาไปเรียนเพราะว่ามันนมมันหนักด้วยคือปืนจริงอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปเรียนจริงแบบมันเป็นอย่างที่เราคิดป่ะหรือว่ามันยากมากเลย
ไม่
ยากค่ะแต่ดีกว่าที่คิดเพราะรู้สึกว่าไอ้ช่วงจังหวะที่เราได้ยิงมันมีช่วงที่แบบมีสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
อื มอืมอืมอืม
นี่ขนาดมีสมาธิ
มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มีอะไรอื่นอีกไหมคะจะต่อยมวยต่อย
ไม่มีแล้วค่ะประมาณนี้
อืม อื
โอเค
มอืม
ขอบคุณใบเฟิ
อุ้ยจบไวนะ
ร์น
ก็เธอหมดแต่คุย
เอ้ย
เออ
เหมือนไม่เจอทุกคนนานมากๆเลยอ่ะ
จริง
หนูไม่มีงานปะ
ดูภายหลังก่อนลูกภายหลังนิดนึงลูกโอเคสวยมากหน้าแบบคนโสดอุ้ยคนโสดโอเค